พามาชมนะครับ เขาอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ มาชมด้วยกันครับ เพิ่งมาถึงเป็นครั้งแรก มาชมครับ มาถึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้านะครับ ไปที่ลานกางเต็นท์กันเลยนะครับ มาจะไปด้วยกันครับ ชมด้วยกัน เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน มีผู้นำแล้วครับ มีผู้นำทางแล้ว ป้ายบอกกำกับนะครับ ไปเลยครับ ไปดูกันว่าตรงลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเป็นอย่างไร พาไปชมกันครับ เดินเข้าไปประมาณ 300 เมตรนะครับ พาไปชมเลยนะครับ เลี้ยวขวาก็จะเป็นที่ทำการอุทยานเขาพระวิหารครับ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ อาคารถาวร ไปดูกันครับ มาถึงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จะพาไปชมลานกางเต็นท์กันครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร อันนี้ก็คืออาคารติดต่อสอบถามนะครับ จองบ้านพัก จองลานกางเต็นท์ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับบริการอยู่นะครับ <laughs> รถผ่านไปแล้ว <laughs> เดินไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะถึงแล้ว ประมาณ 300 เมตรนะครับ ตรงลานกางเต็นท์นะครับ เพิ่งมาครั้งแรกครับ ก็ชมไปด้วยกันครับ เดินไม่ไกลครับ นี่ไง เจอแล้วป้ายบอกว่าลานกางเต็นท์ สัญลักษณ์ครับ อยู่ข้างหน้าครับลานกางเต็นท์ ช่วงนี้ก็ ตกเวลายามเย็นพอดีนะครับ แสงแดดอ่อนๆ เพิ่งมีฝนตกปล่อยๆนะครับ ตรงนั้นก็เป็น บ้านพักครับ บ้านพัก เรือนรับรอง ป้ายบอกครับป้ายบอกว่าอะไรเอ่ยดูก่อน นี่ไงลานกลางเต็นท์เลี้ยวซ้ายแล้วก็บ้านพัก รับรองนะครับตรงนี้ นี่ครับบริเวณ ลานกลางเต็นท์นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ตัด หญ้าออกพอดีนะครับวันนี้ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน กวาด ครับ ดูครับบริเวณ ลานกลางเต็นท์ ไปดูห้องน้ำก่อนครับปัจจัยสำคัญ ดูห้องน้ำก่อน ที่จะใช้สำหรับค่ำคืนนี้ บริเวณนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะครับ บริเวณ ดูต้นไม้ครับต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น ดูห้องน้ำห้องน้ำจะมีสองที่นะครับ ห้องน้ำหญิง กับห้องน้ำชาย เป็นอาคารถาวรนะครับห้องน้ำ สวยนะครับ ห้องน้ำตามอุทยานนี่ น้ำดี น้ำไหลแรงสะอาด อันนี้ บรรยากาศของห้องน้ำหญิงครับ สวยครับสวย ถัดต่อไปคือห้องน้ำชายนะครับห้องน้ำชายถัดไปอีก ดูห้องน้ำครับ ห้องน้ำชายนะครับ อันนี้คืออ่าง ดูน้ำสิครับน้ำแรงโอ้น้ำไหลแรง นะครับ น้ำไหลแรงสะอาดครับ ใช้ได้เลย นะครับ ดูสิครับ มีกี่ห้อง นี่ห้องนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้านดีครับ เข้าไปกี่ห้องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดห้องครับ แปดห้อง สะอาดสะอ้านนะครับ น่าใช้ครับ นะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เอากลับไปดูที่ลานกางเต็นท์นะครับ ดูห้องน้ำ แวะดูห้องน้ำแล้วก็จะพากลับไปดูที่บริเวณลานกางเต็นท์นะครับ ว่าเป็นอย่างไร ดีไหมนะครับ ก่อนที่จะเอาเต็นท์ลง ข้อห้ามครับ ข้อห้ามของอุทยาน เบอร์ติดต่อฉุกเฉินครับ นี่คือถังขยะแยกขยะครับ ประเภทต่างๆ ตรงนี้คือลานกางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ กลับพอดีสิครับ <laughs> เลิกงานแล้ว เจ้าหน้าที่กำลังกลับบ้านนะครับ ค่ำแล้ว มาตัดหญ้านะครับ แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันพักกวาด ทำความสะอาดกับเจ้าหน้าที่นะครับ ดูครับที่นี่ ตรงนี้บริเวณลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับ ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้สงสัยเหมาลานนะครับ วันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์ก็คงจะมีคนมากางเต็นท์อยู่นะครับ มาชมบรรยากาศครับ ที่นี่บริเวณลานนะครับ บริเวณลานกว้างนะครับ แล้วก็ติดกับหนองน้ำใหญ่ สระน้ำใหญ่ๆ แม่น้ำธรรมชาติครับ เขาเรียกอ่างเล็กๆแหละครับ อ่างเก็บน้ำ นู่นฝายน้ำล้นอยู่ทางนู้นครับ ดูครับ ลาน ลานใหญ่นะครับ กางได้มากเหมือนกัน ตรงนั้นก็เป็นที่จอดรถนะครับ จอดรถ ดูครับบรรยากาศ ไปทางด้านนี้สิ เป็นอย่างไร ถ้ากางติดกับแม่น้ำตรงนี้นี่จะสวยนะครับ นี่อากาศเย็นสบายๆ นะครับ ดูครับ ทางนู้นก็เป็นภูเขา ตรงนี้อาคารพักอีกนะครับ ถือว่าสวยครับ สวย ติดกับอ่างเก็บน้ำ ดูครับ ลานกางเต็นท์นะครับ กว้าง ขอบคุณนะครับ